สวัสดีครับ ผมตาตี๋พลบูรณ์ พ่อของจตุรงค์พลบูรณ์นะ เคยๆออกกำลังกายมาประจำอะแต่อายุก็มากแล้วเนี่ยแปดสิบห้ากว่าจะแปดสิบหกแล้ว คนแก่ กำลังมันก็ธรรมดาตกตกไปมั่ง แต่ทุกวันนี้ ได้ สามเดือนที่แล้วเนี่ย ลูกชายซื้อถั่งเช่าผสมนกมาให้ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็ ทานมันเรื่อยไปกัน ทุกวันนะเช้าเย็นเช้าเย็น วันละสองเม็ดสองเม็ด เอ๊ะ ดีร่างกาย รู้สึกมันกระฉับกระเฉง สิบกิโลใครมาวิ่งผมวิ่งทุกวันเลยสิบกิโลไปกลับสิบกิโล ผมวิ่งได้ครับ คลองชลประทานผมวิ่งได้ไปห้ากิโลกลับห้ากิโลสิบกิโลวันหนึ่งผมวิ่งไม่เหนื่อย มีลูกหลานไปเรียกให้ตายอยู่เถอะอยู่กินข้าวอยู่พักผ่อนได้แล้วเดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแรงนั่นแหละถึงจะเข้าหยุด ถึงหยุด ถ้าใครอยากแข็งแรงเหมือนตา ก็ถั่งเช่าตัวนี้ครับของไอ้ลงมัน จะแข็งแรงเหมือนตา